กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะนะ มื้อนี้ได้อาหารเมนูปลาปลานะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า ปลาปลามาฝากทุกคนนะจ๊ะ ชูชินะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า ชูชิว่าซั่นว่า ยัดใส่บักพริกสดพร้อมนะจ๊ะเนาะ ย่านเจ้าของบ่นั่งไห้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า <laughs> มื้อนี้อารมณ์ดีนะจ๊ะเนาะ ได้มาแล้วหนึ่งโบกนะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้เลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า นำเสนอนะจ๊ะเนาะ ทูน่า ปลาทูน่าเนื้อสดๆ จ้ะทุกคนจ๋า กับแซลมอน ตอนใหญ่ๆ สดๆ งามๆ เนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีข้าววาซาบิ เอ้ย มีข้าวที่ว่าเฮ็ดอันซูชิเหลือเนาะจ๊ะเนาะ ก็เลยมาปั้นเป็นก้อนคลอแคแลเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า กับผักและกับผลไม้น้อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มาจ้ะ เว้าหลายก็อย่าห่างนะจ๊ะเนาะ มากินนำกันนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า คิดฮอดทุกคนเด้อนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มา น้ำเก๊กฮวยบ่มีนะจ๊ะเนาะ ก็ได้น้ำชาฮ้อนๆ นะจ๊ะเนาะ มาจ้ะทุกคนจ๋า ยกจ้ะ โน วาซาบิ วันนี้ขอเป็นวาซาบินะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า วางไว้ตรงนี้ บีบปูดใส่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะทุกคน บ่เอาหลายนะจ๊ะเนาะ ย่านเจ้าของสำลักนะจ๊ะเนาะ ไปฟื้นโรงพยาบาลบ่ได้จ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวบ่มีคนทำงานนะจ๊ะเนาะ มา เว้าหลายก็อย่าห่างนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆ จ้า ว้าว ว้าย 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 แซ่บนะจ๊ะเนาะ ทูน่ากับอิหยังก็โชยุจ้ะทุกคนจ้ะ ไข่ไม่กรอบแล้วจ้ะ มา วาซาบิ โอ้ นางเอ้ย เดี๋ยว ขอทำใจจักคราวก่อนเถอะทุกคนจ้ะ ขอทำใจก่อน หายใจบ่ออก ว่างใดเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้ะ หายใจบ่ทันเลย โอ้ วาซาบิของเพิ่น ของเขาดีจริงๆ หน่อยเดียวพอเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้ะ หายใจบ่ออกนะจ๊ะ ว่างใดเนาะ โอเคจ้ะทุกคน จัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะทุกคนจ้ะ น้ำตาย้อยย้ำยางเลยจ้ะตอนนี้ ขิงดอง จินเจอร์นะจ๊ะนะทุกคนจ๋านี่ ลืมขิงดองไป ขาดไม่ได้ก็คือขิงดอง โอ้ย ขวดมาหน่อยนึง โอ้ย มาหลายแท้ที่เนี่ย <laughs> ย้าน กินไปทรมานไปเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า สาวละน้อยมักมักวาซาบิเนาะจ้ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยี่ห้อนี้สุดยอดของความแรง เราก็จะมาลองนี่เนาะจ๊ะเนาะ สดๆ โอ้ย เนี่ย โอ้ แซ่บหลายเว้าไม่เว้าเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าไม่ขอเว้านะจ๊ะเนาะ <coughs> เราเป็นผู้หญิงเว้าไม่ได้นะจ๊ะนะ <coughs> ว้าย โอ้ยอย่ากลิ้งสิเธอ โอ้เผ็ด โอเคจ้ะทุกคนจ๋า กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า กินบ่หมดนะจ๊ะเนาะ เอาไปเก็บแล้วจ้ะทุกคนจ๋า เกือบกิโลนะจ๊ะเนาะ แซลมอน 600 กรัม ปลาทูน่าอีก 300 กรัมนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ 9 ขีดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ก็เกือบกิโลเลยนะจ๊ะเนาะ ก็กินบ่หมดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ยอมรับว่ากินบ่หมดนะจ๊ะเนาะ เอาไปกินอันคลิปหน้าอีกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เหลือไว้กินคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะเนาะ ขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า See you next time นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้า